สวัสดีครับ นี่ผมมาที่บริเวณที่เขาก่อสร้างสะพานครับ บริเวณที่ ถนนลพบุรีราเมศตัดกับ สะพานรถไฟนะครับ นี่มาเจอโครงสร้าง แปลกๆนะครับ มีการเขียนไว้ด้วยว่างทปสองปีสองห้า สองอะไรสักอย่างเนี่ยครับ สะพาน กายพีซี ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เขากำลังรื้อสะพานนะครับ เพราะว่าเขาจะทำแบบสะพานใหม่นะครับเนี่ยครับ นี่ครับบริเวณบริเวณรอบๆครับนี่สร้างสะพานใหม่นะครับนั่นคือสะพานใหม่ครับมีโครงสร้างเหล็ก นี่ครับนี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ก็มีการเทคอนกรีตลาดนะครับ โอ้ เป็นงบประมาณที่ใช้ได้นะครับมีรถจาก นี่สะพานสะพานเก่าโดนโดนทุบทิ้งไปแล้วครับแล้วก็รื้อรางรื้อรางใหม่ที่ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่ครับ นี่ครับนี่เรามาเจอของเก่าโบราณนะครับไม่รู้มีอะไรบ้างครับบริเวณนี้ครับ นะครับนี่ครับ รถวิ่งไปวิ่งมานะครับสะพานครับ โครงสร้างเลยครับ ครับ เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอ่าใกล้ๆหาดใหญ่ครับ ถนนลพบุรีราเมศตัดกับ แต่นี้เขาเรียกโคกเมานะครับโอเคครับสวัสดีครับ